คนที่มีคุณภาพ
ครับ
จบเมืองนอกเมืองนากันก็มี
อ่า
แล้วก็นี่คุณแดนมาอีกเดี๋ยวเชิญสาวๆที่คิดว่าน่าจะเป็นล่ามมาพูดคุยกับเราได้ตรงนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องโบ AF5 ครับ
โบครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ตัวจริงเลยคนนี้แบบ
โบครับ ช่วย พี่ด้วยครับโบครับ เดี๋ยวพี่จะถามอะไรก็เดี๋ยวช่วยพี่ด้วยนะ โบนั่งข้างในเลยครับโบนั่งข้างในเลย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โอ้ สาวๆ
สาวๆอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวก็ดีโอ้พี่เริ่มอกสั่นขวัญแขวนนิดนึงครับ
สาวๆที่นั่งข้างล่างกันหนึ่งคน
คุณแดนฮาโซโน่ครับนะครับตรงนี้นะครับนะฮะเดี๋ยว เริ่มถามเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะครับถามถึงที่มาที่ไปกับพี่โอก่อนนะครับที่มาที่ไปของคอนเสิร์ตในครั้งนี้หลายๆคนอยากจะทราบว่ามันมาได้ยังไงเนี่ยเป็นทั้งคอนเสิร์ตเป็นทั้งโชว์มาผสมกันกับ Comedy Show ในครั้งนี้ครับ
ครับ ก็ มันมานานแล้วนะครับตั้งแต่ตอนทำละครได้ไขฝัน นะครับ ก็รู้จักกับพี่สัง 18ได้108มงกุฎไม่ใช่18มงกุฎร้อยพี่สังก็ตามดูคอนเสิร์ตน้องๆ AF มาหลายคอนเสิร์ตมากเลย แล้วก็บอกว่าจริงๆที่สนุกเนี่ยคือหลังเวที นะครับ คือเราไม่เคยเอาหลังเวทีคอนเสิร์ต AF เนี่ย มาให้แฟนๆ AF ได้ดูกัน นะครับพี่สังก็เลย คิดโชว์นี้ขึ้นมาแล้วก็มานั่งคุยกันว่า เราทำ comedy show ไหมสำหรับ AF นะครับแทนที่จะมีคอนเสิร์ตอย่างเดียวจะมีคอนเสิร์ตแล้วก็ comedy show ผสมอยู่ด้วยกัน
ก็เป็นกิมมิคเป็นอะไรอย่างนี้โผล่ขึ้นมานะครับทำให้รู้สึกว่าไม่ใช่แค่เป็นโชว์ธรรมดาแล้วปกติเนี่ยเราจะเห็นแต่ข้างหน้าฉากใช่ไหมฮะเห็นแต่นักร้องออกมาร้องกันบนเวทีแต่ว่าเราไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยเขามีปัญหาอะไรยังไงกันเขาเกิดอะไรขึ้นกันบ้างคราวนี้เราเอามาโชว์ให้หมดเลยแล้วก็เป็นแบบสนุกสนานกันนะครับก็เป็นการร่วมมือกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างทาง
ก็เลยเป็นที่มา
trueFantasia นะครับกับ Workpoint แล้วก็ทางทีมงานโต๊ะกลมนะครับ 108มงกุฎตรงนี้นะครับคราวนี้มาถามที่ทางคุณ
ครับ
แดนบ้างดีกว่านะครับคุณแดนนะฮะตรงนี้ต้องถามว่า คุณแดน รู้สึกยังไงบ้างกับการร่วมงานกับเราตรงนี้ร่วมงานกับทางบริษัท trueFantasia เรียกว่าธนาคารกรุงศรีอยุธยาเนี่ยร่วมงานกับเรามามากมายหลายครั้งจริงๆนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งครั้งรู้สึกยังไงบ้างมีความผูกพันกันมามากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับเดี๋ยวฝากคุณโบด้วยครับ
ค่ะคุณแดนคะ As we all know, Krungsri has been a huge supporter for all of our AF concerts in the past years. How do you feel about these concerts and these activities?
โอเคภาษาอังกฤษโอเคภาษาไทยไม่ดีครับ We have been partnering and working with the trueFantasia for many, many, many years, both in the in-house and also out of the house. So we really like the partnership. Our customers really like the show, the activities that we put together. So we like, and this show, from my understanding, is very unique. So we like it, and then our customers also like it.
ค่ะก็
ครับ แปลด้วยครับ
ทางกรุงศรีเองนะคะ ก็ได้ร่วมงานกับtrueFantasia มามากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคอนเสิร์ตหรือว่ากิจกรรมต่างๆนะคะ คุณแดนก็รู้สึกว่า คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็แปลกใหม่ดีค่ะ แล้วก็สำหรับคอนเสิร์ตที่ผ่านๆมานะคะ ลูกค้าของทางธนาคารกรุงศรีเองก็รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึก อยากจะร่วมงานต่างๆพวกนี้ด้วยค่ะ
รู้สึกอยากจะมีส่วนร่วมเป็นกิจกรรมกันนะฮะลูกค้าของทางธนาคารกรุงศรีเอง
ค่ะ
แล้วก็เหล่าบรรดาแฟนคลับเองนะครับ
ครับเมื่อกี้คุณแดนตอบไปแล้ว แล้วพี่โออะครับพี่โอเป็นไงบ้างครับ พี่โอรู้สึกไงบ้างฮะ
ก็พอฟังคุณแดนก็เป็นความกดดันนะครับ เพราะว่า ทำโชว์มาก็ต้องทำโชว์ให้ดีขึ้นดีขึ้นทุกๆโชว์นะครับ ก็ แต่ผมคิดว่าทางเราไม่ว่าจะเป็นน้องๆ AF ทุกคนนะครับ ผมหรือว่าบริษัทแล้วก็ แฟนคลับทุกคนผมว่าเราโชคดีที่มีคนที่เชื่อ มี belief ในตัวพวกเรานะครับ อย่างธนาคารกรุงศรีอยุธยา ที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดแม้กระทั่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็เป็นไอเดียใหม่นะครับ ซึ่ง ไม่ได้ง่ายที่ทุกคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะ work หรือเปล่านะครับ แต่มันเป็น comedy show ผสมคอนเสิร์ตซึ่งเรามั่นใจว่า ไม่ใช่ดูคอนเสิร์ตอย่างเดียวมันจะได้รอยยิ้มที่ประทับใจกลับไปด้วย แล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับ อยากขอบคุณแล้วก็ขอให้ทุกคนตบมือให้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาตรงนี้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับก็ตรงนี้นะฮะก็เดี๋ยวต้องถามคุณแดนต่ออีกนิดนึงรบกวนน้องโบด้วยนะครับ ในส่วนของคอนเสิร์ตในครั้งนี้ Comedy Show ในครั้งนี้นะครับทางคุณแดนเนี่ยคาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรบนคอนเสิร์ตบ้างถามไปทางตัวคุณแดนเลยทางลูกค้าของเราเลย
ค่ะคุณแดนคะ Is there any expectations for AF, for Krungsri AF Comedy Show Must Go On?
Yes, I think the expectation is that, of course, the show will be very successful, and also the customers, Krungsri customers and AF fan club will enjoy the show. So we'll try to accommodate as much as we can as far as with the tickets or seating, meet and greets. We'll try to accommodate to the customers and also the AF fan club.
ค่ะก็นอกจากจะคาดหวังว่าทางคอนเสิร์ตนี้นะคะ จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ทางธนาคารกรุงศรีเองก็หวังว่าจะ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าของธนาคารกรุงศรีแล้วก็รวมไปถึงทั้งแฟนคลับ AF ทุกๆท่านด้วยค่ะ
แล้วจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวต้องถามต่อเนื่องพิเศษเหมือนกับสิทธิพิเศษหรือว่าอะไรโปรโมชั่นอะไรสำหรับลูกค้าของธนาคารกรุงศรีสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้หรือเปล่าครับ
Is there any special promotion or special deals for Krungsri customers for Krungsri AF Comedy Show?
Yes, we are lucky that trueFantasia also help us. So starting today, Krungsri customer can actually book the show ahead of everybody else. And also we will allow the discount of Krungsri, the winner's card 15% off, and then for other cards 10%. Also point redemption for the yellow point. If you happen to be customers with yellow point, 1,500 points, you can redeem for tickets. And of course, the meet and greet will be selection and lucky draw on the day of the event so that you can get a chance to go and meet the artists.
ค่ะแล้วก็ ทางรายละเอียดเมื่อกี้จำไม่ได้นะคะว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่า ทางลูกค้าของธนาคารกรุงศรีนะคะจะสามารถจองบัตรได้ก่อนเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีสิทธิส่วนลดมากมายรวมถึงทั้งลูกค้าธนาคารกรุงศรีที่มี Yellow Point ก็สามารถมาแลก กับบัตรคอนเสิร์ตได้นะคะแล้วก็ จะมีการเลือก เหมือนเป็นเลือกของ
เป็น lucky draw อะไรอย่าง
ลูกค้า
นี้
lucky draw ของลูกค้ากรุงศรีนะคะสำหรับการ Meet and Greet กับนักล่าฝันด้วยค่ะ
ใช่ครับสำหรับใครที่ยังไม่เปิดบัญชีก็
ต้อง
เปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าเรามีสิทธิพิเศษมากมายครับ
ใช่
เมื่อกี้พูดถึงธนาคารกรุงศรีแล้วให้พี่โอฝากแล้วกันครับสุดท้ายนะ ให้ฝากสำหรับคอนเสิร์ตกรุงศรี AF Comedy Show Must Go On นะที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 19 มีนาคมนี้นะครับให้พี่โอฝากเลย
ก็ จริงๆปีนี้เราจะมีโชว์ใหญ่อยู่แค่2โชว์นะครับก็คือ Comedy Show ต้นปีนะครับแล้วก็จะเป็น Fan Festival ปลายปีนะครับเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ฝากทุกๆคนนะครับน้องๆก็ผมคิดว่า เข้าใจว่าจริงๆยังไม่มีใครรู้ว่าจะเล่นบทอะไรเพราะว่าบทก็ยัง ไม่เปิดเผยนะครับจนกว่าอีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์หน้าจะเริ่ม น้องๆก็จะเป็นเซอร์ไพรส์ของเขาด้วยนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันที่ Thunderdome วันที่ 19 มีนาคมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับตรงนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแดนฮาโซโนนะครับประธานคณะเจ้าหน้าที่ ด้านการตลาดผู้บริหารธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนขอเสียงปรบมือด้วยครับ และพี่โอของเรานะครับคุณอาจกิจสุนทรวัฒน์กรรมการผู้จัดการบริษัท trueFantasia จำกัดไว้ณที่นี้มากๆเลยขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่โบนะที่มาช่วยแปลให้มาเป็นล่ามให้
นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากครับ แล้วก็อย่างที่บอก